ครั้งนี้ Sasi ใช้กะทิผัดนะคะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ Sasi จะมาทำแกงเผ็ดกุ้งนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วอาหารวันนี้นะคะ พวกเราจะกินเอ่อแกงเผ็ดกุ้งกันค่ะ สิ่งที่ได้วันนี้ก็คือมีพวกมะเขือนะคะ แล้วก็ใบกระชาเอ่อกระชาย แล้วเมื่อกี้นี้ก็คือพริกไทยนะคะ ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่ใช้ของที่นี่นะคะ แล้วอันนี้ก็คือใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราบอกเลยนะคะว่าใบใหญ่จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยนะคะว่าแกงเผ็ดกุ้งเนี่ยจะหน้าตารับประทานไหมและสีสันจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปรับชมกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำกะทิผัดนะคะ ผัดกับพริกแกง หรือว่าจะผัดพริกแกงกับน้ำมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ Sasi ใส่น้ำกะทิค่ะ พอน้ำกะทิได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลย ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ใส่นิดนึงแล้วกัน ใส่ลงไปผัดนะคะ กับกับน้ำกะทิ ให้พริกแกงมันแตกมันแล้วก็หอม อืม กลิ่นพริกแกงกับน้ำกะทิหอมมากเลยค่ะ คนนะคะ คนให้ทั่วๆเลย ผัดให้ทั่วๆ บางที่นะคะ เขาก็อาจจะเอาพริกแกงนะคะ มาผัดกับน้ำมันก็ได้นะคะ ก็อร่อยอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้ Sasi ชอบใส่น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นอีกอย่างนึงนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ บางคนอยากจะใส่กะทิเราก็ใส่กะทิได้นะคะ ผัดกับน้ำมันก็ผัดได้เช่นกันนะคะ นี่แหละ เดี๋ยวมันก็ จะแตกมันนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ น้ำพริกแกงกับกะทิ เราก็ใส่กุ้งลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ปล่อยสักนิดนึงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเริ่มคน เพราะเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคาวค่ะ ผัดกุ้งกับพริกแกงแล้วก็กะทิเนี่ยนะคะ ให้เข้ากัน จนกุ้งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ เวลานั้นกุ้งเราก็อย่าไปคนบ่อยนะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยถ้าคนบ่อยแล้ว มันจะเหมือนกับว่ากลิ่นมันจะมีกลิ่นคาวอยู่ค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนึง เห็นไหมคะ กุ้งเริ่มสีเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็แตกมันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาพวก เอ่อ นิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ น้ำกะทิลงไปอีกค่ะ ลงไปอีกนิดนึง ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดเข้า ด้วยกันอีกหนึ่งรอบเพื่อให้กะทิแตกมันนะคะ หืมหอมมากเลย ใส่น้ำกะทิรอบสองนะคะ ก็คือจะให้ตัวพริกแกงกับกะทิเนี่ยนะคะ ให้มันแตกมันแล้วมันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ สีสันมันก็จะได้สวย หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องเนี่ยนะคะ พวกมะเขือนะคะ ที่เอ่อมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แครอทเนี่ยใส่ลงไปเพื่อผัดรวมกันนะคะ ใส่ลงไปผัดรวมกันให้ให้มันมีกลิ่นพริกแกงเข้าไปอยู่ในผักนะคะ นี่คือเคล็ดลับของการทำให้ผักมีกลิ่นพริกแกงค่ะ เข้าไปอยู่ในเนื้อตัวผักค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่เหลือค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใส่ผัก เอ่อ พาปริก้านะคะ พริกสามสี ใส่ลงไป โอ้กลิ่นหอมมากเลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงนะคะ ปรุงพวกผงชูรส ผงรสดี น้ำปลา น้ำปลา เอ่อ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนค่ะ อีกนิดนึงก็ได้ ใส่แม็กกี้ลงไปนะคะ อันนี้คือใช้แทนเกลือค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ เพื่อความอร่อย คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็กระชาย แล้วก็ใบมะกรูด พริกสดค่ะ นี่นะคะ ใบมะกรูดอยู่ตรงนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็คนค่ะ อืม น่าทานมากเลย เวลาเราใส่ใบกะเพราลงไปเราก็ปิดไฟเลยค่ะ อืม กลิ่นใบกะเพราหอมมาก ใส่ใบกะเพราลงไปให้หมดเลยจ้ะ อันนี้ Sasi ปิดไฟแล้วนะคะ เราก็คนให้ใบกะเพราเนี่ยมันเข้ากับแกงค่ะ มันจะได้มีกลิ่นใบกะเพราอยู่ในเนื้อแกงด้วยนะคะ โอ้วันนี้เครื่องเครื่องปรุงเครื่องแกงนี่ครบเลยค่ะ เหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ หอมมาก คิดว่าคงเผ็ดมากเลยค่ะ เพราะว่า Sasi ใส่พริกลงไปเยอะเลย เสร็จแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันเลยนะคะ ครั้งนี้ Sasi จะกินกับขนมจีนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ทานกับขนมจีนนะคะ น่าทานไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ